หมดแล้ว
อะไรนะครับพี่
ขอหุ้นหมูสามตัว
อ๋อ
รับมุกพี่ไม่ทันละสิงานนี้
เออมันไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมรู้จักแต่หมูหลายตัวหมูเต็มข้อหมูเต็มละ
เดี๋ยวเมาปิง หมูตัวหนึ่งอยู่เข้มใช่ไหมที่บ้านเขามีหมูสามตัว หุ้นมีอินเกรสกับตัวกิฟต์ ใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออ ที่บ้านเขามีหมูสามตัวตอนนี้หมูตัวเดียวเราปล่อยไปแล้ว
ครับ
เราจะได้กินหมูสองตัวหรือเปล่า
ครับ ครับคือ อื่นๆจริงๆแล้ววันนี้เอาตั้งแต่ตอนเช้าที่เราคุยกัน
ค่ะ
คุณที่แนะนำกับทำตัวดีมากนะครับพี่
ค่ะ
เมื่อเช้าเราคุยกันที่ IMH นะครับ IMH
อ๋อ
เนี่ยช่วงที่เราคุยเนี่ย มันยังแค่ประมาณ 4.50 บาทอยู่เลยมั้ง 4.40 บาท
ค่ะ
4.50 บาทนะครับ
โอ้เต็มแท่งเลยเนาะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วปิดสวยมากนะครับก็
อืม
ตลาดลงแต่ว่าเราก็ได้กำไรจากตัวนี้นะครับ
IMS
4-5% ถ้าซื้อตอนเราคุยกันนะ
แต่พี่เลือก
แล้วผมคิดว่ายังโฮได้
EKS
ไอ้นะฮะ
EKS
อ๋อมันไม่ขึ้นเหรอพี่ไม่ได้ดูเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
AH
พี่ให้สองตัวไง
ก็
แต่พี่อะ
CSG EKH IMH นะครับก็แก๊งโรงพยาบาลก็ไม่มีปัญหาภายใต้สถานการณ์นี้นะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
เอากลับมาที่ สถานการณ์ตลาดก่อนแล้วกันนะครับผมมองว่าวันนี้มันก็
ค่ะ
โดนกดดันด้วยเรื่องของความกังวลเรื่องล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ถูกไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเมื่อวานอ่ะจะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมอ่านข่าวโฆษกคณะ ที่ปรึกษาด้านการแพทย์ของนายกเนี่ยแหละนะฮะโฆษกท่านก็พูดออกมาเนี่ยคือ
ค่ะ
ท่านไม่ได้พูดผิดนะแต่การพูดแบบนั้นน่ะตลาดไม่ชอบ
ชะหือ
นะครับ คือเพราะว่า มามีเป็น scenario ให้ไงมาเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเราพบถ้าผู้ป่วยยังไม่ยอมปรับลดลงอาจจะ
อ๋อ
มีการยกระดับเห็นปะ
อ๋อ
คือในแง่ของตลาดนะครับหรือในแง่ของสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแบบนี้ ในการสื่อออกมาครับ ถ้ามันยังไม่มีการทำอะไรก็ไม่ต้องสื่อออกมา
อืม อืม
เพราะว่ามันสามารถเอาไปสร้างเป็นข่าวลือได้เห็นไหมพี่คือเขาอ่ะไม่ได้จะล็อกดาวน์
ค่ะ
เขาไม่ได้จะล็อกดาวน์แต่ปรากฏว่าคนมาลือกันว่าจะล็อกดาวน์
อืมอือๆๆๆ
เห็นไหมฮะคือสถานการณ์อ่ะ เรายังต้องรอดูอีกตั้งเขาโอเคท่านก็โฆษกท่านก็บอกว่าต้องรอดูไปจนถึงวันที่15ให้จำนวนตัวเลขผู้ป่วยลดลงถูกไหม เอาแค่นั้นก่อนก็ได้
ค่ะ
ว่าติดตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าการพูดอะไรออกมาก่อนเนี่ยมันจะทำให้เอาไปลือแล้วมันเกิด panic ได้
ค่ะ
นะครับแล้วกลายเป็นว่าแบบนี้นะยิ่งแย่นะพี่เพราะว่าตลาดอาจจะน่าซื้อก็ต่อเมื่อวันที่มันชัด
ค่ะ อ๋อ
ว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกหรือถ้าล็อกหุ้นก็ขึ้นไม่ล็อกหุ้นก็ขึ้นอยู่ดี
อืมๆอ๋อ
นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงความชัดเนี่ยเห็นไหมกลายเป็นว่าแย่เลย
ค่ะ
ก็ต้องรอดู15วัน
จะเอาอะไรก็ไม่เอาจะทำอะไรก็ไม่ทำใช่ไหมเออจะรออะไร
เป็นพัน ใช่ ใช่ใช่เนี่ย
เดาไปเลย
มันเป็นการสื่อสารที่ผมคิดว่าต้องมีการปรับปรุงแก้ไข
โอเคเข้าใจ ปรับปรุงนะเออบอกแล้วบอกแล้ว
ใช่คือไม่ได้บอกว่าล็อกผิดนะผมมองว่าประกาศล็อกเนี่ยหุ้นก็ขึ้นประกาศว่าไม่ล็อกหุ้นก็ขึ้นอยู่ดีเพียงแต่ว่า
เออผู้นำปรับปรุง
ใช่ใช่เพียงแต่ว่าถ้ามันสื่อสารแบบเฮ้ย
อืม ค่ะ
มีเป็น scenario มีเป็นท่าอย่างเงี้ยอีก 15วันรอดูว่าจะเป็นอย่างนี้เอา
ค่ะอืม
มาพูดทำไมในเมื่อมันต่อให้เราก็ไม่รู้ว่าต่อให้ตัวเลขจะลงไปถึงระดับไหนแล้วคุณจะใช้มาตรการอะไรยังไงเมื่อไหร่มันกลายเป็นความไม่แน่นอนพอความไม่แน่นอนแบบเนี้ย
อ๋อพูดทำไม ค่ะ อืม
มันเขาเรียก overhang อะพี่พอ overhang อะตลาดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เออ เออ
แย่นะครับ
เหรอลูกไล่ไล่ได้ด้วยวิ่งเออลูกไล่เออปิงว่าอะไรว่านั้นแหละ
จริงๆผมจำไม่ได้นะว่าคุณหมอท่านชื่ออะไรนะครับเป็นโฆษกไม่ใช่
ค่ะ
โฆษกของสบคนะพี่ เป็นโฆษกของ
ค่ะ
คณะที่ปรึกษา
ค่ะค่ะค่ะ
ของทางการแพทย์ของนายกรัฐมนตรี
ค่ะคือตอนนี้คนเป็นหมอจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลเนื่องจากพูดอะไรคนก็จะฟังและจะตามถ้าพูดจาแบบว่าไม่ดีคนก็ตามพูดจาดีคนก็ตาม
นะครับ
ใช่ไหมฮะเป็นผู้ทรงอิทธิพล
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าคุณหมอท่านพูดจาไม่ดีนะพี่ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นการสื่อสารแล้วอ่ะมันสามารถก่อให้เกิดข่าวลือ
ค่ะ อืม อืม โอเค
ทั้งที่ก็คือสื่อสารยาวเหยียดเลยนะพี่ผมนั่งอ่านไปโอ้โหยาวมาก
อ่า ค่ะค่ะ
แต่เวลาคนรับสื่ออ่ะเขาก็เอาแต่ท่อนแบบโหดๆไปอ่ะ
เออตอนที่แบบโหดโหดคนแบบ
มันซึ่ง ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อ่ะถ้ามันยังไม่ได้ไป
ตื่นตกใจ อืม
จะมีมาตรการอะไรตอนนี้หรือยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งไปสื่อสารแบบนั้นมันต้องแบบเฟดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ไว้ก่อน ไม่
อืม
ไว้ก่อนแล้วถึงเวลาก็โป๊เชะนะฮะ
ค่ะ อืมอืม <chuckles>
คืออะไรที่มันยังไม่
นี่คนตลาดหุ้นไม่ชอบโอเคค่ะ
ใช่ก็คืออย่าสื่อสารอะไรที่มันทิ้งช่วงเวลาแบบนี้แล้วมันมีแต่ความไม่แน่นอนไงเอามาแน่นอนไปเลยถ้าจะล็อกก็ล็อกก็ว่ามานะครับจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องอ่อนไหวเนาะตอนนี้อืมอืมอืม
ล็อกคุณจะซื้อ ใช่
อ่ะก็ว่ากันเนาะตอนนี้ข่าวในโซเชียลก็เดี๋ยวคุณหมอบอกผมไม่ได้พูดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวมาแก้อย่างเงี้ยพี่
เออเอออะไรประมาณนั้นนะ
ตั้งแต่แรกก็ไปสื่อสารอย่างนี้ไงพี่โอ
เออนักข่าวไปเป้าเออเออเออพี่เข้าใจเข้าใจ
้ พูดเยอะเกินจริงๆ
อืมอืมอืม ตอนนี้โซเชียลมันเยอะนะเข้า 10หูออก10
ครับ
20หูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืมอ่ะก็เป็นสิ่งที่ตลาดหุ้นไม่ชอบแล้วถ้าตลาดหุ้นไม่ชอบตลาดมันจะแกว่งแกว่งยังไงครับปิงคะ
ก็เป็นอย่างที่เรากังวลนะพี่ว่า sideway down แล้วก็
อืม
ผมก็ยังมองว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กอันตรายแต่ก็ไม่ใช่ว่าหุ้นใหญ่จะรอดนะอย่างวันนี้หุ้นใหญ่ปิโตรเคมีก็เดี้ยงยังดีที่เราก็ระมัดระวังเพราะ
ค่ะ ค่ะ
spread ปิโตรเคมีมันก็ชี้นำมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ
อืมปิโตก็แย่เนาะ
ก็ ก็โดยภาพรวมแล้วอ่ะมันไม่โอแหละพี่แต่ว่าข้อดีก็คือเดี๋ยววันที่15นี้เรารู้หมู่หรือจ่าแล้วถูกไหมแต่ว่าช่วงของการเก็งงบอ่ะมันอยู่ช่วงปลายเดือน
ค่ะ อืม
ก็แปลว่าช่วงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะสะสมพวกหุ้นเก็งงบก็เป็นโอกาสเพราะว่าหลังจากที่เขาอาจจะมีเรื่องล็อกหรือไม่ล็อกก็แล้วแต่นะพี่ถ้ามันมีความชัดเจนอ่ะเอาหุ้นมันก็จะ น่าจะยุตินะการซึมลงสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมามองที่เรื่องของการเก็งผลประกอบการก็ได้ในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
นิดนึงที่เราก็หุ้นที่เราโฟกัสไว้ก็ดีที่ไม่ทำตัวมีปัญหา
ค่ะ
นะแก๊งสามโรงนะครับโรงพยาบาลนะพี่
เออโรงพยาบาล
CHG EKH IMH ก็ทำตัวได้ดีเราก็อาจจะ ระมัดระวังมากขึ้น มีกลุ่มหุ้นที่เป็นเรือธงอยู่
ค่ะ
2-3 ตัวแล้วก็ทยอยเก็บสะสมพวกหุ้นที่มันลงมาเยอะ
ค่ะ
นะครับลุ้นเรื่องของผลประกอบการนะครับแล้วก็มีอัพไซด์เนี่ย ก็หลังจากมีความชัดเจนว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกเนี่ย
อืม
หุ้นมันก็น่าจะฟื้นดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม อ่ะหมดแล้วหมดแล้วนะ
ครับ ประมาณนั้นแหละพี่ครับ
ปันผลปันสุขเสียงดังลั่นเลย
โอ้เดี๋ยวยิ่งโตตอนนี้กลายเป็นเสียงเจือแจ้วทั้งวันเลยพี่
เออพี่เห็นแล้วคุณโพสต์น่ารักดีเนาะโอ้ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคุณปิงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ ครับพี่ครับครับพี่สวัสดีครับ
ก็หุ้นกลางหุ้นเล็กนักลงทุนพี่ปิงก็เตือนเนาะมันจะขึ้นก็จริงแต่ถ้าเขา เลิก เลิกเล่นอ่ะมันก็ตัวใครตัวมันอ่ะเฟี้ยงมาสัก10ช่องมันยังไม่ออกเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ระมัดระวังกันในช่วงนี้ตลาดซึมๆที่พี่นิพนธ์เนี่ยอธิบายไปว่า